อ๋อครับ
อะไรนะยูโฟ
ยูโฟคืออะไรครับ
แกม
โปรแกรม
ที่เอามาปลอม
มันเป็นเท่าที่ผมทราบมันเป็นทวิตเตอร์
ป
อืม
แต่จริงๆมันคือโปรแกรมอะไรนะครับ
เขาเรียกว่ายูโฟ
เต้ยบอก
อ๋อแสดงว่าเต้ยน่าจะไฮเทคกว่าผมแล้วเพราะว่าผมรู้แค่ว่ามันเป็นทวิตเตอร์
คือแสดงว่าส่วนตัวทราบเรื่องบ้าง
ทราบเพราะว่าถ่ายละครอยู่กับเต้ยนะครับแล้วก็น้องก็มาบอกว่าเนี่ยมันมีพี่ๆสื่อมวลชนถามแบบนี้ ผมก็เลยว่าเอาเหรออะไรวะตลกดีเนอะเพราะว่า Twitter เนี่ยผมแล้วก็เต้ยเองก็แทบจะไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็มันมีเหมือนบทสนทนาที่อาจจะมีพี่ๆน้องๆแฟนคลับอะไรเงี้ยเขา capture ส่งให้เราดูเราก็ยิ่งตลกเพราะว่าสรรพนามหรือว่าคำที่เขาใช้เนี่ยมันไม่เป็นชีวิต ของคนจริงๆอะครับมันเป็นแบบกวีอะครับ
เออแสดงว่าพี่ว่านได้เห็นแล้วข้อความที่เขาคุยกันเออเออพี่พิมพ์ว่าไงบ้างคะเรื่อง
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ ไม่ว่าอะไรเลยคือผมว่าคนที่เป็นคนรอบตัวเราในชีวิตจริงเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าไอ้คำพูดแบบนี้หรือว่าประโยครูปประโยคแบบนี้มันไม่ใช่ตัวเราอยู่แล้วครับ
อืม